เกษตรบ้านนอกสวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเก็บฝรั่งกิมจูส่งลูกค้าเนาะจ้ะ พร้อมกับบรรยากาศฝนกำลังสิตก ตกไปแล้วรอบนึงจ้ะพี่น้อง เก็บฮอดบ่ทันแล้ว ฝนหยุดก็ฟ้าวมาเก็บอีกจ้ะ ลูกค้าก็สั่งหมากสีดาไว้หลายๆเนาะจ้ะ สิพอส่งบ่ดูนี่ รอบแรกเลยจ้ะนี่ อันนี้เป็นการเก็บส่งลูกค้ารอบแรก หลังจากที่เฮาห่อมาเนาะจ้ะ ซุมอันหน่วยย่อนๆ อ้นต้นเอ็นเต้นนี่ล่ะจ้ะ ที่มันอันแก่แล้วเนาะ นี่หน่วยใหญ่ๆ จังซี้จ้ะ ก็เก็บใกล้สิเสร็จแล้วล่ะจ้ะ เหลือร่องสุดท้ายเนาะ เฮ้ย เซาหับๆ <laughs> ฟ้าวน้ำฝนจ้ะ เล็งใส่แบบว่า ย่านฝนตกก่อน ฝนมันตกมาแล้วพุ่น เก็บฮอดบ่ทันแล้วเทื่อ หมากสีดากะแก่จัดหลายอยู่จ้ะ ฝนตกใส่ถุง มันถุงเปียกกะสิเบิ่งยากแน่เนาะ ฮ้อนหลาย <laughs> ฝนตกแล้วแดดออก แดดออกแล้วมันฮ้อนหลายแล้วบัดนี้ นี่ครึ้มอีกแล้วจ้ะ ครึ้มมาอีกแล้ว สิเสร็จบ่
สุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้ายละ เอาเบิ่งหน่วยดู นี่จ้ะ กะหน่วยงามอยู่จ้ะ ประมาณ 5 ลูกโลนะ ประมาณ 5 หน่วยโล 5 หน่วย 6 หน่วยโลล่ะจ้ะ ผิวนวลๆ เด้อจ้ะนี่
ตรงนี้จะดูมัน
เออ นี่ล่ะ แก่แล้ว คันเป็นแบบนี้นะจ้ะ มันจะจังใดล่ะ หือ ฟูๆ เนี่ยเนาะ
ฟูครับ
หน่วยมันจะฟูๆ แบบ กะเหลียวเบิ่งกะฮู้ว่าแก่ <laughs> อธิบายบ่ถูก
เนื้อ
หน่วยอันลูกนี่แบบบ่ได้มาเก็บนะจ๊ะ เขาสุก ถ้าเขาปล่อยให้สุกคาต้นโดนหลาย เขาก็สิเน่าจังซี่เด้อจ้ะ เฮาบ่ได้มาเก็บเนาะ เน่าเลย ถ้าสุกเต็มที่มาเก็บบ่ทันก็เน่าก่อนเด้อจ้ะ
ได้เนาะ
ก็เอาไว้เทื่อหน้าก็ได้ มันเขียวอยู่ บางลูกก็แก่ แก่แล้วล่ะ แต่ยังบ่จัดก็
ยังห่อไม่เสร็จ
มันสีอัน
ห่ออีก
เขียวๆ อยู่ดอกจ้ะ ต้นนี้ก็บ่ทันเก็บได้นะ เนี่ยต้นเนี่ย กะห่อไปเรื่อยๆ ถ้าถึงแบบว่าลูกมันแก่แล้วกะเก็บขายสลับกันวนไปจังซี่ล่ะจ้ะ มันอีเป็นรอบเป็นรอบของมันเนาะ อันนี้ที่ได้เก็บขายนี่ก็สิเป็นรุ่นแรกที่เฮาห่อล่ะจ้ะ นี่
นี่สุกแล้วมั้ง
นี่แก่จัด
ได้อยู่กรอบ
คันหน่วยใดมีตำหนิก็ค่อยไปคัดอีกเที่ยนึงจ้ะเอาไปคัดอยู่บ้านพุ่นละ ไปคัดหน่วยเสียหน่วยบ่งามออกจ้ะตอนนี้ก็เก็บรวมๆกันหน่วยเน่าก็เอาถิ่มเป็นปุ๋ยไปโคนต้นเลย ถิ่มไว้น้ำมันนั่นแหละจ้ะให้มัน
มาเก็บขยะ
ย่อยสลายไปเนาะเป็นปุ๋ย มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศ ฮอดบ่ได้ถ่ายคลิป ที่แรกว่าสิถ่ายคลิปอยู่จ้ะมันนั่นแดดมันร้อนหลายเนาะอันนี้แดดบดก็เลยได้ถ่ายนี่ เก็บจนสิเสร็จแล้วร่องสุดท้ายแล้วจ้ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่ติดตามรับชมเนาะกะบ่มีอหย่างดอกพี่น้องเอาบรรยากาศ เก็บฝรั่งนะแข่งกับปนมาฝากเด้อจ้านั่นขึ้นมาแล้ว ขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อจ้าพุ่นมักซิดากองอยู่บ่ทันไปเก็บจ้า เก็บกองไว้กับพื้นก่อน <laughs> คุบ่พอจะเอาคุถังมาบ่พอ ขอบคุณค่ะ